สวัสดีครับ พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวันนะครับวันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับพระคำก็สดใหม่ ทุกวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมนำพระธรรมมาระโกบทที่10ข้อ32ถึง45มาแบ่งปันกับพี่น้อง มี2เรื่องที่สำคัญนะครับ ข้อ32ถึง34เป็นเรื่องที่พระเยซูตรัสกับสาวก อีกครั้งหนึ่งเรื่องการสิ้นพระชนม์ของพระองค์และการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ขณะที่กำลังพาสาวกเดินไปที่เข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มนะครับ แต่ปฏิกิริยาของสาวกก็ครั้งแรกที่พระเยซูได้ตรัสเรื่องนี้เปโตรก็ขัดขวาง พระเยซูก็ตำหนิอย่างรุนแรงว่าไอ้ซาตานจงไปพ้นเจ้าคิดเหมือนซาตานไม่ได้คิดแบบพระเจ้า แล้วพอครั้งที่สองพระเยซูได้ตรัสอีก สาวกของพระองค์ก็นิ่งไม่กล้าโต้ตอบอะไรแต่กลับทุ่มเถียงกันในเรื่องว่าใครจะเป็นใหญ่ ครั้งนี้ก็เช่นกัน เมื่อพระเยซูตรัสถึงการที่พระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ย ก็มีสองพี่น้องคือยากอบกับยอนบุตรเสเบดีเข้าไปหาพระเยซูเลย คุยกับพระองค์เป็นส่วนตัวเลยบอกว่าพระองค์เจ้าข้า เมื่อวันที่พระองค์รับพระสิริแล้วเนี่ยขอให้ข้าพระองค์ทั้งสองคนเนี่ยนั่งทางซ้ายคนหนึ่งนั่งทางขวาคนหนึ่งนั่งทางซ้ายคนหนึ่ง แล้ว10คนได้ยินนั้นก็ ขุ่นเคืองใจสองคนนี้ ดังนั้นพระเยซูจึงเรียกสาวกของพระองค์มาสอนเรื่องนี้ เพราะในข้อที่42ได้ เห็นว่าพระเยซูจึงทรงเรียกเขาทั้งหลายตรัสว่า ท่านทั้งหลายรู้อยู่ว่า ผู้ที่นับว่าเป็นผู้ครองของคนต่างชาติย่อมเป็นเจ้าเหนือเขา และผู้ใหญ่ทั้งหลายที่ใช้อำนาจบังคับ แต่พวกท่านหาเป็นอย่างนั้นไม่ ถ้าผู้ใดใคร่เป็นใหญ่ในพวกท่านผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ปฏิบัติท่านทั้งหลาย และถ้าผู้ใดใคร่จะเป็นเอกเป็นต้น ผู้นั้นจะต้องเป็นทาสสมัครของคนทั้งปวง โอ้เนี่ยเป็นคำสอนที่พระเยซูสอนเหมือนปรับทัศนคติของสาวกอย่าง ตรงกันข้าม นะ360 องศาเลยนะ <laughs> หมุนกลับรอบเลย นะหรือหันหลังกลับ180 องศาเลยนะ คือแบบ ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลยกับ ผู้ที่มีอำนาจของโลกนี้ ดังนั้น พระเยซูจึงบอกว่า เพราะบุตรมนุษย์มิได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่ท่านมาเพื่อ จะปฏิบัติเขา และประทานชีวิต ของท่านให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมาก พระเยซูกำลังอธิบายว่าพระองค์นั้นเข้ามาในโลกนี้ ถึงแม้พระองค์เป็นองค์พระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกมีฤทธานุภาพยิ่งใหญ่สูงสุดนะ พระองค์เข้ามานี้เพื่อปฏิบัติมนุษย์ และยอมสละชีวิตเพื่อมนุษย์ที่เป็นคนบาปเพื่อให้พ้นจากอำนาจของบาปและมารร้ายอันนั้น ท่านทั้งหลายที่ติดตามเราเนี่ย พระเยซูกำลังบอกอย่างนี้นะ สาวกของพระเยซูต้องดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์ คือการปฏิบัติคนทั้งหลายและยอมสละทุกสิ่งเพื่อคนทั้งหลาย โอ้พี่น้องครับคำสอนนี้เป็นคำสอนที่พระเยซูปรารถนา ที่จะเห็นสาวกของพระองค์นั้น ดำเนินชีวิต ตามแบบอย่างที่พระองค์ได้วางไว้ ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ 100% และขณะเดียวกันพระองค์เป็นพระเจ้า 100% แต่พระองค์ไม่ได้ใช้สิทธิ์ความเป็นพระเจ้าของพระองค์แต่พระองค์ดำเนินชีวิตในโลกนี้เป็นมนุษย์ เหมือนมนุษย์ทั้งหลาย 100% เหมือนกัน แต่พระองค์ยอมที่จะ เป็นผู้ปฏิบัติและเป็นผู้ยอมเสียสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อมนุษย์ทั้งปวง ขอบคุณพระเจ้าที่แบบอย่างนี้เราทั้งหลายปรารถนาที่จะเดิน ตามรอยพระบาทของพระองค์ ปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างที่พระองค์ได้วางไว้ขอพระเจ้าช่วยเราเพราะเราอ่อนแอเพราะเราขาดกำลัง ขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายที่จะมีหัวใจแห่งการปฏิบัติผู้อื่น มีหัวใจแห่งการเสียสละเหมือนที่พระเยซูคริสต์ทรงมี ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ